สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่บัวมาถ่ายวิดีโอส่งงานเนาะค่ะเนาะ ปลูกดอกไม้ค่ะพี่น้อง นี่สวนดอกไม้เนาะค่ะเนาะ สวนดอกไม้ ไลฟ์สดการปลูกดอกไม้ ปลูกกันห้าคนค่ะพี่น้อง ปลูกห้าคน บ่รู้ว่าจะแล้วหรือบ่แล้วเนาะค่ะเนาะ แม่บัวก็บ่รู้ว่ามันจะแล้วบ่ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ปลูกแต่มื้อวานนี่ ลูกหลานเขาปลูกแต่มื้อวานนี่ก็บ่แล้วเนาะค่ะ ฝนบ่ตกค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เริ่มแล้วนี่ เริ่มสิมีเค้าแล้วล่ะ ฝนบ่ตก เริ่มจะมีเค้ามาแล้ว ยังเหลืออยู่ค่ะพี่น้อง สิแล้วบ่บุ ปลูกแล้วก็ซื่นดีดี บ่เหี่ยวเด้ กระจาดดอกไม้เนาะค่ะเนาะ นี่กระจาดดอกไม้ กระจาดพันธุ์ กำลังยาย กำลังปลูกค่ะพี่น้อง กำลังยาย กำลังปลูก ดอกดาวเรืองค่ะ ปลูกดอกดาวเรือง แม่บัวมาปลูกดาวเรืองค่ะพี่น้อง ยังอยู่ฝั่งทางนี้ค่ะ มันสิแล้วบ่มื้อนี้ ฝนตก มื้อวานนี่ฝนตกปลูกได้ครึ่งมื้อเนาะค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนบ่ตก มันต้องแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้องปลูกให้มันแล้ว ปลูกง่ายๆค่ะพี่น้อง ติดเครื่องขึ้นเอาน้ำหดเลย เหน็บไปคือดำนานี่ และระยะต้นระยะแถวก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ระยะต้นระยะแถวก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ปลูกซับวาง ดาวเรือง ดาวเรืองเงินล้าน ปลูกอยู่นี่ 20,000 ต้นพี่น้อง เป็นอาชีพชาวสวนเนาะค่ะเนาะ ชาวสวน เฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเป็นแม่ค้าดอกไม้เนาะ เฮาก็ต้องปลูกดอกไม้ สิไปซื้อแต่เพิ่นขายก็ บางครั้งมันก็งาม บางครั้งก็บ่งามเนาะค่ะเนาะ มันก็หายากเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องปลูกขายเอง ทำเองขายเองเนาะค่ะเนาะ จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่บัวนี่เด้อค่ะพี่น้อง จ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า